ทิ้งอย่างไรให้ดีต่อโลกดีต่อใจ
คือเราเลือกของที่ใช้คุณภาพยังดีอะค่ะ เขาก็สามารถจะเอาไปใช้งานต่อได้เลย
มันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆหรือว่าคนอื่นๆที่จะได้รับต่อไปค่ะ
สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราให้ไปอะค่ะมันมันกลับกลายเป็นแบบโอกาสให้เขาแบบอีกมากมาย
ส่งต่อของนอกสายตาให้มีค่าให้กับผู้อื่น Drop Off Station SX REPARTMENT Store ร่วมส่งต่อของที่อยากมาแบ่งปันเพื่อช่วยกันเปลี่ยนโลก ซึ่งของเหล่านั้นสามารถ reduce reuse และ recycle เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีและสังคมไร้ขยะที่ยั่งยืน ลองสำรวจสิ่งของที่เรามีอยู่ในบ้านว่าของเหลือใช้เหล่านี้ยังจำเป็นสำหรับเราอยู่ไหม เพราะของเก่าสำหรับเรา แต่อาจจะเป็นของใหม่ที่มีประโยชน์และมีค่าสำหรับผู้อื่น
ก็รู้สึกสนใจเพราะว่ามีของที่ไม่ได้ใช้ที่เก็บเอาไว้
วันนี้สิ่งที่พี่นำมาบริจาคนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าค่ะก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เรายังไม่ได้ใช้หรือว่าอาจจะมีใช้แล้วแต่ว่าสภาพยังดีอยู่
ตรงเนี้ยมันได้ประโยชน์แล้วบัวก็ได้ยินว่าเขาอะค่ะหนึ่งคือเอาไปให้น้องๆหรือให้คนที่เขาแบบยากไร้ใช่ไหมคะแล้วก็สองคือเป็นมูลนิธิอะค่ะที่เขามารับสิ่งของเหล่านี้ที่ยังแบบสภาพยังดีเนี่ยเอาไปแบบจำหน่ายในราคาพิเศษแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปให้กับน้องๆต่อยอดได้ด้วย
บ้านก็จะไม่รก แล้วเราก็ใช้ชีวิตที่ไม่ต้องมีของสะสมมากมายอะไรเงี้ย รู้สึกว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
หากที่บ้านมีสิ่งของที่ไม่มีประโยชน์สำหรับเราแล้ว สามารถนำมาส่งต่อ แบ่งปัน เพื่อสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น รวมถึงสาธารณประโยชน์ได้ แล้วมาร่วมส่งต่อเพื่อเปลี่ยนโลกให้ยั่งยืนร่วมกัน ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาแพลตฟอร์มความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดี เพื่อโลกที่ดีกว่า บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน